สวัสดีค่ะ แอดวานเองนะคะ ก็ episode นี้แอดวานมีตอนที่ 26 แล้วค่ะ ของเรื่องอาณาจักรวิญญาณนะคะ The World of Fantasy มาเล่าให้กับท่านที่รอฟังเรื่องนี้อยู่นะคะ ก็เรื่องนี้นะคะ ตอนที่ 26 ก็เกิดอะไรขึ้นก็คือพันเฉียนเฉียนค่ะ เดินสวนกับอี้หยวนนางก็รู้สึกประหลาดใจว่าเหมือนคนที่รู้จักนะคะ แต่กลับจำเขาไม่ได้ เจ้าเป็นใคร เฉียนเฉียนเรียกอี้หยวนแล้วเดินตามมาถามว่า นี่เรารู้จักกันไหม อี้หยวนที่เอาแต่ร้องไห้ไม่อยากสนใจก็บอกว่าเจ้าอยากรู้ทำไมว่าข้าเป็นใคร เราไม่รู้จักกัน พออี้หยวนเดินจากไป เฉียนเฉียนรู้สึกเจ็บที่หัวใจ นางคิดว่า เอ๊ะ ชายคนนี้เป็นใครกัน ทำไมนางเห็นเขาร้องไห้แล้วรู้สึกปวดใจเช่นนี้ ภาพตัดไปที่ชูลี่นะคะ ที่รู้แล้วว่าโดนฉินเลี่ยหลอกเรื่องศิลาผนึกมารเขาบอกว่าฉินเลี่ยฉลาดมากที่กล้าหลอกเขาได้ เขานึกชื่นชมในตัวฉินเลี่ยไม่น้อยเลย อยากคบไว้เป็นสหาย แล้วก็มีชายสองคนนะคะ ชื่อเฟิงอี้โยแล้วก็เพื่อนอีกหนึ่งคน ยังไม่ทราบชื่อจากสำนักศาสตราสวรรค์ มาหลอกชูลี่ให้เข้าไปในศาลาเมืองหยวนที่มีอันตรายชูลี่หลงเชื่อกำลังจะเปิดประตูเข้าไป ก็มีไอความร้อนพุ่งออกมา ดีว่าฉินเลี่ยกับธิดาเชี่ยตามมาให้พลังน้ำแข็งช่วยชีวิตเอาไว้ ชูลี่แค้นทั้งสองคนนั้นจึงเอาอัศนีนิพพานไล่ขว้างใส่ ทั้งสองคนก็พยายามจะเอาศาสตราวิเศษของตัวเองมาสู้ แต่ก็สู้อาวุธของชูลี่ที่มีอยู่มากมายไม่ได้ ชูลี่เขวี้ยง อัศนีนิพพานไปโดนต้นไม้ต้นหนึ่งทำให้ปรากฏของวิเศษชิ้นหนึ่งซ่อนอยู่ในนั้น แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีใครเห็นนะคะ แต่ว่าคนดูเห็นค่ะ ชินเลี่ยและธิดาซ่งก็ไล่ตามฉู่ลี่มาด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนทางด้านอี้ฉือนั้นที่กำลังบำเพ็ญเพียรค่ะ นางก็ได้เห็นภาพตัวเองถือกริชแทงฉินเลี่ยอยู่ เมื่อนางออกมาจากการบำเพ็ญเพียรแล้วก็เจอตู้ตู้ที่เฝ้านางอยู่เช่นกันนะคะ คือเฝ้าดู ก็เลยเล่าให้ฟังว่าเอ๊ะคนที่ฆ่าฉินเลี่ยไม่ใช่เซาหยาง แต่คนคนนั้นน่ะคือนางเอง นางก็แบบว่าหมายถึงลางบอกเหตุอะไรหรือเปล่า แล้วก็ถามว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ตู้ตู้บอกว่าตอนที่อี้ฉือบำเพ็ญเพียรนั้นได้มีคัมภีร์ใต้ภพชั้น 9 ม้วนกลางปรากฏซึ่งอยู่ที่เมืองหยกนิน ดินแดนโกลาหล และคัมภีร์นั้นได้กำลังเรียกหามารดาแห่งพระสุธา อี้ฉือได้ยินว่าดินแดนโกลาหลก็นึกขึ้นได้ว่าฉินเลี่ยเองก็ไปที่นั่นนี่นา นางจึงบอกตู้ตู้ว่านางจะไปที่ดินแดนโกลาหล จากนั้นตู้ตู้ก็พาอี้ฉือมาที่ประตูมิตินางก็เล่าว่าเมื่อ 1,000 ปีก่อน ผู้สูงส่งเปิดค่ายกลเคลื่อนย้ายเชื่อมต่อกับดินแดนโกลาหล เผ่ามารเขาอุปนิสัยเปลี่ยนไปมาก ไม่อาจอยู่ร่วมกับมนุษย์ได้อย่างสันติอีกต่อไป เกรงว่าเมื่อเดินทางถึงดินแดนโกลาหลหากไม่สังหารก็จะถูกฆ่า โดยเหตุนี้ผู้สูงส่งจึงปิดผนึกค่ายกลเคลื่อนย้าย ค่ายกลเคลื่อนย้ายจึงเป็นความลับสุดยอดของเผ่าเรา อี้ฉือได้ยินจึงกล่าวว่าในดินแดนโกลาหลก็มีเผ่าใต้พิภพอย่างนั้นหรือ อย่างนั้นพวกเขาอยู่ร่วมกันกับมนุษย์อย่างสันติหรือเปล่า ตูตูจึงตอบว่าสามเผ่าใหญ่ของใต้พิภพนอกจากเผ่ามารเขาและเผ่าเงามืดของดินแดนคลื่นสีชาติแล้ว ยังมีเผ่าเนตรมายาแห่งดินแดนโกลาหล พวกเขาดำรงชีวิตอยู่ในดินแดนโกลาหลได้ เพราะพวกเขามีมูลค่าที่เป็นประโยชน์ พวกเขาปลอดภัยได้แต่ต้องอยู่อย่างต่ำต้อย รูปร่างของเผ่าเนตรมายาต่างจากเผ่ามารเขาเป็นอย่างมาก แต่ว่าท่านเป็นนายหญิงของเราหากเห็นต้องจำได้แน่นอน อี้ฉือได้ยินจึงกล่าวว่าคัมภีร์ใต้ภพชั้น9ม้วนกลางปรากฏ แสดงว่านางได้ศึกษาม้วนต้นได้ถ่องแท้แล้ว พลังแห่งมารดาพสุธาได้ถูกปลดปล่อยอีกครั้ง ตู้ตู้กล่าวว่าพลังนั้นต้องเป็นท่านที่ได้ใช้ อีฉือจึงกล่าวขึ้นว่าคัมภีร์ใต้ภพชั้น9ม้วนกลางปรากฏที่ดินแดนโกลาหล ที่โลกใต้พิภพนี้ก็มีค่ายกลเคลื่อนย้าย และยังเชื่อมต่อไปยังดินแดนโกลาหลได้อีก มันเป็นเรื่องบังเอิญหรือไม่ ตูตูได้ยินจึงพูดขึ้นว่า หรือมันจะไม่ใช่ล่ะ อีฉือจึงเปรยขึ้นว่านั่นสิ บังเอิญจริงๆที่ท่านปู่ชินซานได้สร้างค่ายกลเคลื่อนย้ายนี้ไว้ เพื่อช่วยเหลือพวกเรา จากนั้นภาพตัดไปนะคะที่เซียนเซียนค่ะ ก็ไล่ตามหวงซูลี่มานะคะ จนได้พบกันแล้วก็ประลองกันค่ะ ซูลี่ประลองแพ้แล้ว จึงถูกเซียนเซียนเยาะเย้ยนะคะ ว่าซูลี่ประลองแพ้แล้วแต่ก็ยังหน้าไม่อาย แย่งชิงยันกระบี่ของนางมาซูลี่ตอบโต้ไปว่าเป็นพ่ออาจารย์ลำเอียง นางเป็นศิษย์พี่ใหญ่แท้ๆกับไม่ยอมมอบยันกระบี่ให้นาง และยังให้ประลองกันอีก เซียนเซียนจึงกล่าวว่าเจ้าทำตัวไม่สมกับเป็นศิษย์พี่ใหญ่ เมื่ออาจารย์บอกให้ประลองก็คิดลำพองใจว่าจะไม่มีใครสู้ได้ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เก่งกาจเหนือไปกว่านาง ทั้งวิชากระบี่และวิชามายาซูลี่ได้ยินจึงกล่าวขึ้นว่าวิชามายาข้าสู้ไม่ได้งั้นหรือ แล้วก็จ้องหน้าเซียนเซียนแล้วก็ใช้จังหวะนี้หนีไปเลยค่ะ เซียนเซียนไล่ตามไปเจออี้หยวนที่เข้ามาทักเรียกนางว่าเซียนเซียน แต่เซียนเซียนก็รู้ทันว่าเป็นวิชามายาของซูลี่ จนซูลี่เผยโฉมที่แท้จริงออกมา ซูลี่ถามว่านางรู้ได้อย่างไร เซียนเซียนจึงกล่าวว่าคนที่นางปลอมนั้นเขาไม่ได้รู้จักข้าแล้วจะเรียกชื่อข้าได้อย่างไร แล้วถามว่าคนคนนั้นคือใคร ซูลี่ตอบว่าเซียนเซียนทำเป็นไขสือทั้งที่ผู้นั้นเป็นคนในใจเจ้าแท้ๆ เซียนเซียนจึงกล่าวว่าไม่จริง นางไม่ได้มีคนในใจ แล้วก็พูดต่อว่าหากวันนี้ไม่ได้ฆ่าเจ้าข้าไม่ใช่คนแซ่พันแล้วก็ต่อสู้กันค่ะ แต่ว่าซูลี่ก็หนีไปจนได้นะคะ เซียนเซียนตามมาจนเจออี้หยวน แล้วก็นึกว่าเขาเป็นศิษย์พี่ปลอมตัวมาหลอกอีกจึงได้ลงมือ แต่อี้หยวนก็เอาแต่หนีไม่ยอมสู้เลยทำให้เซียนเซียนรู้ว่านี่ไม่ใช่ศิษย์พี่แน่นอน แล้วก็ถามว่าเจ้าเป็นใคร อี้หยวนก็จำได้ว่านางคือคนที่เจอเมื่อคืนนี้ แล้วก็ถามเขาแบบนี้ตลอดว่าเขาเป็นใคร เขาคิดว่านางคงเป็นคนที่สมองมีปัญหา เลยวิ่งหนีไปร้องเรียกชินเลี่ยให้มาช่วยเขาหน่อย จากนั้นนะคะภาพก็ตัดมาที่ธิดาเชี่ยค่ะ ที่ต่อไปนี้นะคะในละครเนี่ยทุกคนจะเรียกธิดาเชี่ยว่าถังซือฉีนะคะ ก็จะได้เหมือนกับละครเดี๋ยวแอดหวานเรียกเธอว่าถังซือฉีด้วยละกัน ซือฉีค่ะวิ่งหนีเส้าหยางที่พยายามตามจับนางที่หลอกเขาเช่นกันนะคะ นางก็วิ่งหนีเข้ามาในป่าจนเจอกับต้วนเซียนเจีย เขาพูดกับซือฉีว่าคนที่ทำพิษเวทใส่เจ้าเนี่ยได้หนีจากข้าไปแล้ว แต่ไม่ต้องห่วงเขาจะต้องตามจนเจอแน่นอน แต่ตอนนี้จะต้องฆ่าเจ้าเสียก่อน ตูเซาหยางที่ตามมาก็มาช่วยซือฉีและบอกว่านางเป็นผู้หญิงของข้า ถ้าจะทำอะไรให้ลงมือที่เขาและปล่อยนางไป ตวนเชียนเจียก็ใช้กระบี่ค่ะ ปัดให้ผ้าคลุมหน้าที่ซือฉีคุมไว้เนี่ยออกนะคะทำให้เซาหยางเห็นปากนางเป็นสีม่วงเหมือนคนที่โดนพิษก็ตกใจมาก ตวนเซียนเจียบอกว่านางโดนแมลงเวทพิษของลัทธิกาลเวทอยู่ได้อีกไม่นานแล้ว สักพักจะถูกพิษกัดกิน จนในที่สุดนางจะกลายเป็นเครื่องมือสังหารของลัทธิกาลเวท อย่าว่าแต่เศร้าหยางที่เป็นผู้ชายของนางเลย แม้แต่พ่อนางก็ไม่ละเว้น แล้วถามเศร้าหยางว่าในเมื่อนางเป็นผู้หญิงของเจ้า เจ้าจะลงมือเองหรือให้ข้าลงมือ เซาหยางกล่าวว่าอย่างนั้นเขาขอลงมือเอง แล้วเซาหยางก็ทำท่าจะจัดการซือฉี แต่เขาก็หันกลับไปซัดพลังใส่เซียนเจีย แต่เซียนเจียหนีไปได้ทันก่อนอีกแล้วนะคะ ทุกคนหนีได้หมดเลยค่ะ จากนั้นค่ะซือฉีก็ถามเซาหยางว่าจะลงมือกับนางจริงๆหรือ เซาหยางก็ตอบว่าเจ้าอยากให้ข้าทำแบบนั้นหรือ ซือฉีจึงกล่าวขึ้นว่ากว่านางจะหลุดพ้นจากพ่อได้ กว่านางจะทำให้เซาหยางรักได้ มีอีกหลายเรื่องที่นางยังไม่ได้เห็นแล้วจะตายได้อย่างไร เส้าหยางดึงนางเข้ามากอดแล้วบอกว่านี่สิถึงจะเป็นซือฉีที่เขารัก นางบอกว่าตอนนี้นางอัปลักษณ์แล้วยังจะรักนางหรือไม่ เขาตอบกลับว่าครั้งแรกที่เจอกันนางก็คุมหน้าไว้แบบนี้ เขายังไม่รู้เลยว่านางสวยหรือไม่สวย แล้วตอนนี้เขาผูกพันลึกซึ้งกับนางไปแล้วจะไม่รักได้อย่างไร แล้วก็ถามว่ายังจำคนที่วางยาพิษนางได้หรือไม่ ซื่อฉีเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่ออกจากสุสานเทวนะ นางก็ตามหาพวกเส้าหยางจนไปเจอชายหญิงคู่หนึ่งที่แอบนัดพบกันเข้า แล้วนางไปเห็นพวกเขาเข้านางก็ไม่ได้คิดอะไรแค่เดินผ่านไป แล้วก็เจอกับเส้าหยางที่บาดเจ็บอยู่ แท้จริงแล้วเป็นซูลี่ที่แปลงกายเป็นเส้าหยางมาหลอกนางแล้ววางยาพิษนางนั่นเอง และเจอเข้ากับเซียนเจียซูลี่จึงหนีไป เซาหยางกล่าวขึ้นว่าลัทธิกาลเวทสำนักมารมายา ยาถอนพิษต้องอยู่ในมือพวกเขาแน่ๆ แต่ตอนนี้ต้องตามหาพวกฉินเลี่ยให้พบก่อน จากนั้นก็ถามว่านางยังไหวไหม ซือฉีตอบว่าไหว และกำลังจะเดินไปตามหาฉินเลี่ยต่อ แต่ซือฉีกลับถูกซูลี่ที่ให้เวทควบคุมซือฉีไว้ทำให้นางหนีเซาหยางไปได้นะคะ จากนั้นภาพตัดมาที่อี้ชื้อนางเอกของพวกเราค่ะ มาถึงที่ดินแดนโกลาหลแล้วนะคะ ก็ตามมาถึงที่คัมภีร์ใต้พิภพชั้น9ม้วนกลางปรากฏ แต่กลับไม่เจอคัมภีร์ค่ะ นางก็บอกว่าเอ๊ะน่าจะอยู่ตรงนี้นี่นาแล้วหายไปไหนล่ะ ระหว่างนั้นก็มีเสียงคนพูดว่าข้าไม่มีดวงตามองไม่เห็นหน้าเจ้า ข้าไม่มีหูไม่ได้ยินเสียงของเจ้านางยังไม่ได้เอะใจอะไร เพราะได้ยินเสียงของอี้หยวนที่วิ่งหนีเซียนเซียนดังมาก่อน ดังนั้นนางจึงวิ่งตามเสียงนั้นไป ภาพตัดมาทางด้านฉินเลี่ยและธิดาซ่งบ้างนะคะ ซึ่งธิดาซ่งนางก็มีชื่อนะซ่งถิงวี่ค่ะ ซึ่งต่อไปนี้ในละครก็จะเรียกธิดาซ่งว่าซ่งถิงวี่นะคะ เอาละค่ะ ทั้งสองค่ะโดนชูลี่ตามติดเลยนะคะ ก็เรียกฉินเลี่ยว่าพี่ใหญ่พี่ใหญ่ ฉินเลี่ยก็บอกว่าเขาไม่ใช่พี่ใหญ่อย่ามาตามเขาอย่ามายุ่งกับเขาอีก ทิงอี้ก็คอยห้ามไม่ให้เขาเข้าใกล้ฉินเลี่ย ชูลี่บอกว่าเขาไม่ได้วุ่นวายนะ แต่จะมาช่วยฉินเลี่ยต่างหากล่ะ แล้วทั้งสามก็ได้ยินเสียงคนพูดว่าข้าไม่มีดวงตามองไม่เห็นหน้าเจ้า ข้าไม่มีหูไม่ได้ยินเสียงของเจ้าแบบเดิมที่เคยได้ยินที่ศาลาเมิ่งหยวน และยังพูดต่อว่าโลกของข้าเคว้งคว้างไปหมด เพราะข้าได้ยินเสียงเรียกของเจ้า เสียงแรกที่ข้าได้ยินคือเสียงของเจ้า ถิงอี้ถามฉินเลี่ยว่าศิลาผนึกมารล่ะ ฉินเลี่ยก็หยิบมันออกมา เสียงนั้นก็พูดต่อว่าศิลาผนึกมารในที่สุดเจ้าก็กลับมา แล้วก็ปรากฏร่างของเจ้าของเสียงนั้น เป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ชูลี่พูดขึ้นว่าไม่ต้องห่วงเขาจะปกป้องฉินเลี่ยเอง แต่ฉินเลี่ยกล่าวว่าอย่าทำร้ายนาง เด็กคนนั้นมองมาที่ฉินเลี่ย แล้วพูดขึ้นว่ากงมู่เลี่ยในที่สุดเจ้าก็กลับมา ข้ารอเจ้ามานานเหลือเกิน ฉินเลี่ยก็ตอบกลับไปว่าใช่ข้ากลับมาแล้ว แต่ข้าไม่ใช่กงมู่เลี่ย ข้าคือฉินเลี่ย ถิงอี้ถามเด็กสาวคนนั้นว่าแล้วเจ้าเป็นใคร เด็กสาวนั้นก็ตอบว่าข้าเซียนเอ๋อไง เขาจำนางไม่ได้หรือว่าเขายังโกรธนางเลยจงใจจำไม่ได้ถิงอี้เลยถามว่าเจ้าคือเย่เซียนเอ๋อที่เป็นสาวใช้ของกงมู่เลี่ยใช่ไหม ทำไมกงมู่เลี่ยต้องเกลียดนางด้วย แล้วนางก็สร้างภาพนิมิตให้เห็นเหตุการณ์ตอนที่กงมู่เลี่ยยังเป็นเด็ก ให้ทุกคนเห็นภาพของท่านปู่ของฉินเลี่ยที่เป็นเทพกงมูซาน กงมูซานพากงมู่เลี่ยมาดูของสิ่งหนึ่ง กงมู่เลี่ยถามว่านี่คืออะไรท่านปู่ท่านปู่จึงเล่าว่าพวกนี้ก็คือเสาอักขระวิญญาณที่ปู่สร้างไว้ให้เจ้าเล่น แล้วกงมู่เลี่ยก็ได้เดินเข้าไปสัมผัสกับเสาพวกนั้นใกล้ๆ ก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาว่า ข้าไม่มีดวงตามองไม่เห็นหน้าเจ้า ข้าไม่มีหูไม่ได้ยินเสียงของเจ้า โลกของข้าเคว้งคว้างไปหมด กงมู่เลี่ยถามว่าเจ้าเป็นใครเสียงนั้นตอบว่าข้าได้ยินแล้ว ข้าได้ยินเสียงเรียกของเจ้า แม้ข้าจะมองไม่เห็น แต่ข้าได้ยินแล้ว เสียงแรกที่ข้าได้ยินก็คือเสียงเจ้า กงมู่เลี่ยก็ถามอีกว่าเจ้าเป็นใครกันแน่ เสียงนั้นตอบว่าข้าเป็นครูผู้ให้วิชาแก่เจ้า ข้าเป็นหนึ่งเดียวกับเสาอักขระวิญญาณ กงมู่เลี่ยสงสัยว่าเสาอักขระวิญญาณหรือเสียงนั้นก็อธิบายว่าเสาอักขระวิญญาณแฝงด้วยปรากฏการณ์ขั้นแรกของฟ้าดิน แม้จะเป็นขั้นแรก แต่หากเจ้าบรรลุทั้งหมดได้แล้ว ก็จะแข็งแกร่งกว่าคนจำนวนมากในโลกใบนี้แล้ว กงมู่เลี่ยถามว่าเจ้าชื่ออะไร เสียงนางตอบว่าข้าไม่มีชื่อ หากเจ้ายินดีจะตั้งชื่อให้ กงมู่เลี่ยได้ยินจึงกล่าวขึ้นว่าที่นี่ไม่มีแสงอย่างนั้นหรือ นางจึงตอบว่าไม่จำเป็นต้องมี แสงไม่ได้อยู่นอกโลกแต่อยู่ในใจผู้คน กงมู่เลี่ยพูดขึ้นว่างั้นเจ้าอาศัยอยู่ในความมืดตลอดไปหรือ งั้นเขานึกออกแล้วว่าจะตั้งชื่อให้นางว่าเย่เซียนเอ๋อ นางตอบว่าดีข้าชอบชื่อนี้ ต่อไปข้าจะเป็นครูของเจ้าแล้วก็เป็นเพื่อนของเจ้าด้วย ทิงอี้ถามล่างเด็กคนนั้นว่าเจ้าก็คือเสาอัครวิญญาณนั่นเอง ฉินเลี่ยถามเซียนเอ๋อว่าปู่ของเขาอยู่ไหน เซียนเอ๋อตอบว่าประมุขกงหายไปอย่างนั้นหรือข้าเองก็ไม่รู้เช่นกัน ฉินเลี่ยจึงถามนางต่อว่าแล้วถ้าข้าคือกงมู่เลี่ย แล้วทำไมข้าถึงเป็นฉินเลี่ยล่ะ แล้วทำไมข้าถึงจำอะไรไม่ได้เลย มุกสถิตวิญญาณที่อยู่ในหัวข้าคือเรื่องอะไรกันแน่ เซียนเอ๋อก็ตอบไม่ได้เช่นกันว่าทำไม ชูลี่เลยบอกว่า งั้นทั้งสองคนก็คือฉินเลี่ยและเซียนเอ๋อต่างก็เป็นคนเลอะเลือนด้วยกันทั้งคู่ แล้วว่าไม่สิไม่สิฉินเลี่ยเป็นคนแต่เซียนเอ๋อไม่ใช่ เซียนเอ๋อได้ยินจึงพูดขึ้นว่านางก็เป็นคน เจ้าทำให้ข้ากลายเป็นมนุษย์ เจ้าทำให้ข้ามีร่างกายมีเลือดเนื้อ แล้วก็สร้างให้เห็นภาพนิมิตอีกครั้งเป็นภาพที่เซียนเอ๋อถามกงมู่เลี่ยที่นอนอยู่ว่าทำไมเจ้าดูไม่มีความสุขกงมู่เลี่ยตอบว่ามีคนไม่รักษาสัญญา เซียนเอ๋อได้ยินจึงกล่าวขึ้นว่าไม่ต้องสนใจคนอื่น เจ้ามีข้าเป็นเพื่อนก็พอแล้ว กงมู่เลี่ยกล่าวว่ามนุษย์เป็นเพื่อนกับมนุษย์ได้เท่านั้นหรือ เจ้าไม่ใช่มนุษย์ เซียนเอ๋อบอกว่าเจ้าทำให้ข้ากลายเป็นมนุษย์ได้ กงมู่เลี่ยก็บอกว่าเอ๊ะได้เหรอ นางจึงตอบว่าทุกอย่างถือกำเนิดจากปรากฏการณ์ฟ้าดิน รวมถึงกายเนื้อของพวกเจ้าด้วย เสาอัครวิญญาณ 12 ต้นเจ้าบรรลุไปได้แล้วครึ่งหนึ่ง แล้วคงไม่ยากเกินไปสำหรับเจ้า แล้วกงมู่เลี่ยก็ใช้พลังสร้างร่างกายของเซียนเอ๋อขึ้นมา เขาบอกว่าเขาสร้างนางจากรูปร่างของสาวใช้คนหนึ่งที่เข้ามาในตำหนักเทพศาสตรา เซียนเอ๋อกล่าวขึ้นว่างั้นข้าเป็นสาวใช้ของเจ้า แล้วกงมู่เลี่ยก็จับมือนางไว้ กลับมาที่ปัจจุบันค่ะ เด็กคนนั้นได้เปลี่ยนร่างเป็นหญิงสาวแล้วบอกว่าเป็นเจ้าที่ให้ร่างมนุษย์แก่ข้า เป็นเจ้าที่ทำให้ข้าได้สัมผัสความอบอุ่นในการจับมือ เข้าใจความรู้สึกของการเป็นมนุษย์ครั้งแรก เป็นเจ้าที่ทำให้ข้าสัมผัสถึงความสนุกของการเป็นมนุษย์ แต่ว่าเป็นข้าที่เติบโตมาเคียงข้างเจ้า ชินเลี่ยถามฉู่ลี่ที่กำลังเตรียมอัศนีนิพพานไว้ ถามว่านั่นเจ้ากำลังทำอะไร ฉู่ลี่ตอบว่าเขาป้องกันไว้ก่อน แล้วก็บอกว่าเจ้าไม่รู้อะไร หญิงสาวที่โกรธเคืองเพราะความรักมักรุนแรงขนาดไหน แล้วก็บอกว่าเขาจะหยั่งเชิงนางดูก่อน เลยถามเซียนเอ๋อว่าที่แท้นางเป็นเพื่อนเล่นกับกงมู่เลี่ยมาอย่างนั้นหรือ แล้วหลังจากนั้นเป็นอย่างไรต่อได้แต่งงานกันหรือเปล่าได้รวมหอลงลงกันหรือเปล่า ทิงอี้ตอบไปแทนว่าไม่หรอก เซียนเอ๋อเป็นเพื่อนที่จริงใจที่สุดของกงมู่เลี่ยมาโดยตลอด เซียนเอ๋อถามว่าทิงอี้รู้ได้อย่างไร ทิงอี้บอกว่ามีบันทึกของกงมู่เลี่ยที่นางเคยอ่านว่าเซียนเอ๋อเคียงข้างกงมู่เลี่ยก้าวผ่านกาลเวลาอันแสนยาวนาน ผ่านการทดสอบนานากับเขามา เซียนเอ๋อได้ยินจึงกล่าวว่าเหลวไหลไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อย เขาถูกผู้หญิงคนหนึ่งยั่วยวน เพราะผู้หญิงคนนี้เขาหักหลังคนในเผ่าตัวเอง แล้วก็สร้างภาพย้อนไปให้ดูอีกครั้ง เป็นภาพของกงมู่เลี่ยพูดว่า อูชุนแล้วกำลังจะออกไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งแต่เซียนเอ๋อมาขวางเขาไว้ บอกว่าเสาอักขระวิญญาณนี้เป็นหนึ่งเดียวกับนาง นางไม่มีทางปล่อยเขาไปแน่ๆ กงมู่เลี่ยที่จะออกไปให้ได้ก็ใช้เสาอักขระวิญญาณนั้นขังเซียนเอ๋อเอาไว้ ชูลี่ที่เห็นก็บอกว่าช่างเป็นความแค้นที่ลึกซึ้ง ทิงอี้บอกกับเซียนเอ๋อว่าเจ้าผูกพันลึกซึ้งกับกงมู่เลี่ย ข้าเข้าใจทุกอย่าง เซียนเอ๋อกล่าวว่าแต่เขาไม่เข้าใจ พลังที่หลงเหลือของเสาอักขระวิญญาณทั้ง12ต้นทำให้มิตินี้กลายเป็นความปั่นป่วน พลังของข้าอ่อนแรงแล้วข้าออกไปไม่ได้ ข้ารอเขานานแค่ไหน 1,000 ปี 2,000 ปี แต่เขากลับไม่มาช่วยข้าออกไปความคิดถึงที่ข้ามีต่อเจ้าเพิ่มขึ้นทุกวัน ความแค้นที่ข้ามีต่อเจ้าเพิ่มขึ้นทุกปี ชินเลี่ยพูดกับเซียนเอ๋อว่าสุสานเทวะ ศิลาผนึกมารล้วนเป็นอุบายของเจ้า เซียนเอ๋อกล่าวขึ้นว่าถูกต้องเพื่อให้ศิลาผนึกมารพาเจ้ากลับมา ตอนนี้เจ้าก็กลับมาแล้ว แต่เจ้ากลับลืมข้า ชินเลี่ยกล่าวว่าแล้วคนที่เข้ามาที่นี่นางจัดการฆ่าทั้งหมดเลยหรือ นางตอบว่าไม่จำเป็น พลังที่หลงเหลือในเสาอักขระวิญญาณนี้ ถ้าพวกเขาออกไปไม่ได้ก็ตายอยู่ดี ชินเลี่ยกล่าวขึ้นว่านางจะเอาอย่างไร เซียนเอ๋อตอบว่าข้าอยากให้เจ้าอยู่ที่นี่ เคียงข้างข้าตลอดไป ชินเลี่ยได้ยินจึงกล่าวขึ้นว่าเขายังยืนยันไม่ได้ว่าเขาคือกงมู่เลี่ย และยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากงมู่เลี่ยเป็นคนอย่างไร มีดีแค่ภายนอกแท้จริงแล้วไร้ประโยชน์ แม้แต่เพื่อนก็ยังพลัดพรากอย่างข้าหรือเปล่า เซียนเอ๋อตอบว่าลม นางว่าลมเป็นปรากฏการณ์หนึ่งของฟ้าดิน เสียงถูกส่งผ่านอากาศ ข้าสัมผัสได้ถึงพลังของเสาอักขระวิญญาณในตัวเจ้า สงบจิตสงบใจใช้สิ่งนี้ไปสัมผัสทุกเสียงในลมเถอะ ชินเลี่ยกล่าวว่าข้าทำได้หรือ ทิงอี้หรือธิดาซ่งนะคะ จึงกล่าวขึ้นว่าเจ้าคือกงมู่เลี่ยเจ้าทำได้แน่นอน ชินเลี่ยได้นำเอาเสาอักขระวิญญาณที่เก็บไว้ในแหวนออกมาค่ะ แต่พวกเขาก็ได้ยินเสียงอี้หยวนที่ร้องให้คนช่วย แล้วก็ได้ยินเสียงของอี้ชือเรียกหาอี้หยวนเช่นกัน ชินเลี่ยจึงพูดขึ้นว่า อี้หยวน อี้ชือ เซียนเอ๋อได้ยินเสียงนั้นเช่นกันแล้วบอกว่า อูชุน แล้วก็บอกว่านางมาได้อย่างไร ข้าจะฆ่านางแล้วก็จะระเบิดพลังค่ะ แต่ว่าฉินเลี่ยก็ได้ต่อสู้จนทำให้เซียนเอ๋อสลายหายไปเลย แล้วเขาก็เก็บเสาอักขระวิญญาณไว้ในแหวนดังเดิม โดยตอนนั้นตวนเซียนเจียก็ได้แอบเฝ้ามองพวกฉินเลี่ยอยู่ห่างๆนะคะ ภาพตัดมาทางด้านอี้หยวนวิ่งหนีพันเซียนเซียนที่ยังวิ่งตามเขาไม่หยุดจนมาเจอกับอี้ชือ เขาบอกให้อี้ชือช่วยบอกนางหน่อยว่าเขาไม่รู้จักนางจริงๆ เขาเพิ่งเดินทางมายังดินแดนขึ้นสีชาติ อี้ชือเห็นคนที่ไล่ตามอี้หยวนแล้วจึงเรียกนางว่าเฉียนเฉียน อี้หยวนถามว่าอี้ชือรู้จักนางหรือ อี้ชือตอบว่าเฉียนเฉียนก็คือพี่เจ้ายังไงล่ะ แต่นางกลับบอกว่าเข้าใจผิดแล้วนางคือพันเชียนเชียนซูลี่ก็ได้ตามมานะคะ แล้วก็ใช้กระดิ่งสั่งให้ทั้งซือฉีฆ่าเซียนเซียนซะ ทั้งซือฉีฝีมือเหนือกว่าค่ะ เกือบทุก ซือฉีจัดการได้ แต่ อี้ชือมาช่วยจับซือฉีมัดเอาไว้ แต่นางก็หนีออกไปได้อีกเช่นกัน อีหยวนใช้จังหวะนั้นวิ่งหนีไป เสียนเสียนก็ไล่ตามเขาอีกเช่นกันค่ะ ก็ตอนนี้ก็ชุลมุนนะคะ ฉาก ในหน้าจอก็ชุลมุนเลยค่ะจากนั้นอี้หยวนค่ะหนีมาจนเข้ามาถึงเมืองหยกนินก็เห็นซูลี่กำลังใช้กระดิ่งควบคุมเฟิงอี้โยอยู่แล้วก็อีกคนหนึ่งนะคะ ให้ทำร้ายคนในเมือง แล้วก็หนีหายไปอีกค่ะ อีหยวนหลบอยู่จนเซียนเซียนมาถึงแล้วก็ร้องเรียกหาเขา แต่ก็ไม่ยอมออกมานะคะ จนนางเห็นว่าประตูโรงเตี๊ยมสมาคมดาราคามเนี่ยมันแง้มๆอยู่ค่ะ นางก็เลยเปิดประตูเข้าไป อีหยวนเข้ามาดึงนางไว้บอกว่าอันตรายหลังประตูนั้นมีพลังที่กำลังดึงเซียนเซียนให้เข้าไป อีหยวนจึงพยายามฉุดนางเอาไว้ แล้วอี้ชือก็ตามมาค่ะ ก็ช่วยฉุดอี้หยวนไว้อีกต่อหนึ่งไม่ให้ถูกดูดเข้าไปหลังประตู แต่ก็ไม่อาจทนได้ ทั้งสามถูกดูดเข้าไปที่หลังประตู จากนั้นประตูก็ปิดลง จากนั้นนะคะก็เห็นป้ายที่หน้าประตูเขียนว่าหอจันทาโศก ภาพตัดมาที่พวกฉินเลี่ยค่ะ ที่ตามเข้ามาเห็นพอดีเลยนะคะ ว่าทั้งสามคนหลุดเข้าไปด้านหลังประตู ฉินเลี่ยตะโกนว่าแย่แล้ว ดูเหมือนพวกเขาจะเข้าไปแล้ว พวกเขายังไม่ได้ตามเข้าไปค่ะ ได้แต่รออยู่ที่หน้าประตูพยายามฟังเสียงจากด้านใน ชูลี่พูดขึ้นว่าเขาได้ยินเสียงว่ามีคนอยู่ด้านใน แล้วพอดีกับที่เซ้าหยางก็ตามมาพร้อมคนผู้หนึ่งเซ้าหยางแนะนำว่าท่านนี้คือผู้ถือครองกระบี่ที่3แห่งขุนเขากระบี่ เยี่ยนไปอี้ ชินเลี่ยพูดขึ้นว่าผู้ถือครองกระบี่ที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ขุนเขากระบี่งั้นหรือ ทิงอี้ถามเซาหยางว่าถังซือฉีล่ะ เซาหยางก็ตอบว่าหลังจากที่เข้ามาเนี่ยทุกคนก็พลัดหลงกันไปหมดเลย จนเขาตามหาถังซือฉีเจอแล้วแต่นางกลับได้รับพิษเวท ชินเลี่ยจึงพูดขึ้นว่า พิษลัทธิกาลเวทโอ้จบตอนที่ 26 นะคะโอ้ตอนนี้กำลังนัวๆเลยค่ะ ก็ในซีรีส์นะคะ ก็ตัดต่อแบบงงๆมากเลยนะคะ <laughs> แต่ว่าเราแอดหวานเล่าไปตามซีรีส์นะ เพื่อนๆจะได้เวลาไปดูซีรีส์จะได้ไม่งงนะคะ แต่ว่าเรื่องนี้แอดบอกแล้วว่าอาณาจักรวิญญาณนะเป็นเรื่องที่มีการตัดต่อได้งงมากเลยนะคะ เนื้อเรื่อง เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันตอนที่ 27 นะคะ รักษาสุขภาพกันให้ดีค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ